กราบสวัสดีมิตรรักแฟนพระทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ อีกวันหนึ่งนะครับที่ วันนี้ไป ตัดสินพระที่ งานลพบุรีนะครับ ปืนใหญ่ นะครับ ปืนใหญ่ลพบุรีนะครับ ก็ ติดได้ของติดไม้ติดมือมาฝากนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ ก็มี หลายองค์นะครับ แล้วก็ มี ตะกรุดนะครับ มีดนะครับ ที่ยังไม่ติดรางวัลนะครับ ที่เพิ่งได้จากที่งานนะครับ ก็ เอามาให้ชมกันนะครับเผื่อมีท่านใดชื่นชอบ นะครับ องค์ไหนก็ทักทายเข้ามานะครับนะ ก็ เป็นงานอีกงานหนึ่งนะครับ เป็นงานที่ ดีนะครับนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาชม นะครับ พระองค์แรกกันนะครับนะ ก็ เป็นจอบหลวงพ่อเงิน นะครับจอบหลวงพ่อเงินบางคลาน นะครับ ครับเนื้อ นี่ครับ เขียวอมเหลืองนะครับ มีคราบน้ำตาลนะครับนี่ครับข้างหลังดูง่ายครับ นะคราบน้ำตาล นะครับ ก็ถือว่า อีกหนึ่งองค์ที่สวย นะครับ เอาราคาแบ่งปันนะครับ บอกเลยว่าราคาแบ่งปัน นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับ เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินบางคลานนะครับ เนื้อ นะครับ สวยนะครับ วันนี้มี หลายองค์นะครับ เป็นติดรางวัลก็ประมาณ7องค์นะครับนะ ก็มาให้ชมกันนะครับ ก็ เพิ่งสดๆร้อนๆมาเมื่อ 3 โมงเย็นนะครับนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูนี่อีกหนึ่งองค์ ครับเป็น หลวงปู่สุขนะครับหลวงปู่สุข หลวงปู่สุข ก็ นะครับ ก็ทรง ติดงานนะครับนะนี่ครับเป็นพิมพ์ ประภามณฑลรัศมีนะครับ เลี่ยมทองพร้อม ใช้นะครับนะ นะครับนี่ครับ พิมพ์คมชัดนะครับนะมีหน้ามีตานะครับ มีหน้ามีตานะครับ เป็นอีกหนึ่งองค์นะครับนะ หลวงปู่ศุขนะครับ ก็ขอภาพเพิ่มเติมได้นะครับนะของคนในชื่นชอบนะครับ ราคาแบ่งปันทุกชิ้นนะครับ ราคาแบ่งปันทุกชิ้นนะครับ ก็น่าจะได้ใบอีกประมาณสักครึ่งเดือนนะครับครึ่งเดือนนะครับเป็น งานของ สถานที่ลพบุรีนะครับลพบุรีปืนใหญ่ลพบุรีนะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์นิยม EQ สั่งนะครับก็ติดที่1นะครับ ติดที่1นะครับมาพระโดนล้างนิดหน่อยนะครับหน้าเลี่ยมทอง พร้อมใช้นะครับ นะครับ ถือว่าสวยนะครับถือว่า โอเค นะครับ EQ สั่ง EQ นะครับหน้า EQ เอาคนที่ชอบที่ ถูกใจจริงๆนะครับนะแล้วทักมานะครับนะ ราคาแบ่งปันทุกชิ้นเดี๋ยวมาดูนี่ นะครับ เป็น ตะโพนนี่ตะโพน ตะโพน นะครับ ไม่ทราบที่นะครับนะ นะครับ เก่าครับนะ ไม่ทราบที่นะครับใครรู้ทักมาราคาเบาๆ นะครับราคาเบาๆนะครับ เดี๋ยวมาดูนี่ มีดลำออกน้ำงานะครับนะ นี่ครับผมตีน่าจะเป็น หลวงพ่อเดิมช่างชาวบ้านนะครับ นี่ครับก็เลี่ยมมาแบบนี้นะครับ เลี่ยมมาแบบนี้เป็นมีดสาลิกานะครับ นะเป็นมีดสาลิกาลงรักเก่า นะครับลงรักเก่านะครับนี่ครับ ลงรักนะครับถักเชือกนี่ครับถักเชือก นะเก่านะครับ เป็นเหมือนช่างชาวบ้านนะครับนะเพราะว่า ศิลป์ช่างชาวบ้านก็มีนะครับ เจ้าของเลี่ยมมาแบบนี้นะครับ นะ ก็ผ้าเพิ่มเติมได้นะครับนะ ก็ราคาแบ่งปันทุกชิ้นนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับเดี๋ยวมาดูนี่ ตะกรุด มา หลวงพ่อปานนะตะกรุดหลวงพ่อปาน หลวงพ่อปาน วัดบางเยี่ยนะครับ อันนี้ น่าจะเป็น ตะกรุดตะข่ายหลวงพ่อเงินนะครับนะ ไม่ใช่หลวงพ่อปานนะครับอันนี้หลวงพ่อเงิน นะจุดตะข่ายหลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเงินบางคลานนะครับ มีในตำรานะครับนะครับก็ค่อนข้างหายากนะครับ ข้างในเป็นตะกั่วนะครับตะกั่ว ตะกรุดตะข่ายนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ ก็ขอภาพเพิ่มเติมได้เหมือนกันนะครับ ภาพเพิ่มเติมได้นะครับ นี่ ตะกรุด หลวงพ่อสุขนะครับหลวงพ่อสุขอันนี้หลวงพ่อสุข หลักเก่านะครับนะ หลักเก่า นี่หลวงพ่อสุขนะครับ ครับใครชื่นชอบก็ทักทายมาในราคาแบ่งปันนะครับ เดี๋ยวว่าท่านเช่าได้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาดูนี่ครับ อีกหนึ่งองค์นะครับนะก็ ติดไม้ติดมือนะครับของ เมื่อช่วงบ่ายนะครับ เป็น เนื้อเงินสำริดเงินนะครับสำริดเงินนะครับเป็นพิมพ์ ขี้ตา ห้าชาย ห้าชายนะครับเป็นพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับนะครับนี่ครับดูเนื้อครับ ครับ เก่าถึงยุคแน่นอนนะครับ ค่อนข้างหายากนะครับ พิมพ์ขี้ตา ห้าชาย นะครับ ครับดูความเก่า ครับดูเนื้อ ดูโลหะนะครับนี่ครับ เนื้อแตกเป็นรากผักชีแล้วครับนะ แตกเป็นรากผักชีแล้ว นะครับ เปิดในราคาแบ่งปันนะครับนะก็มีบางองค์ที่อาจจะราคาอาจจะมี สูงบ้างนะครับนะก็ว่ากันไปในราคาที่ผม ได้มานะครับ นี่ครับ ดูครับ นี่ฮะ สุดเก่านะครับอันนี้สุดเก่าแล้วครับ เนี่ยต้องบอกว่าสุดเก่า นี่ครับ สำริดเงินนะครับค่อนข้างหายากนะครับนะพิมพ์นี้ นะครับ เนื้อเงินนะครับเก่าๆบางทีหายากนะครับ เดี๋ยวมาดูนี่อีกหนึ่งองค์นะครับ เป็น พิมพ์ นะครับนี่ก็ติด ที่หนึ่งนะครับนะเป็นพิมพ์สามชาย นะครับเนื้อโอ้โหสุดยอดเป็นเกล็ดกระดีแล้วครับนะครับ ออกนะครับนี่ครับจุดเต็มนะครับ ก็เพิ่งส่งติดรางวัลนะครับ ดูเนื้อให้เก่านะครับนะอย่างผมที่ผมเคยพูดไปนะครับนะ เนื้อต้องเก่าให้ได้ถึงยุคนะครับ นะครับ ก็ชื่นชอบก็ทักทายเข้ามานะครับเป็นราคาแบ่งปันนะครับ เซตชุดนี้เป็นราคาแบ่งปันนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูนี่ติดที่2ครับเป็นพิมพ์นิยม นะครับเป็นพิมพ์นิยม พิมพ์นิยมนะครับดูครับ ดูโลหะให้เก่านะครับต้องบอกก่อนนะครับ โลหะให้เก่านะครับ ครับนี่ครับเหลืองอมเขียวนะครับนะครับนี่ครับ นะครับ เหลืองอมเขียวนะครับนะเป็นพิมพ์นิยมนะครับ ดูให้ชอบไม่ใช่นะครับในราคาแบ่งปันนะครับ ในราคาแบ่งปันนะครับ ขอภาพเพิ่มเติมได้นะครับแคปรูปมานะครับแคปรูปมา โอเคนะครับ เดี๋ยวมีทีเด็ดหนึ่งองค์นะครับวันนี้ เป็นเต่านะครับนะก็ได้ซื้อจากงาน นะครับที่ลพบุรีนะครับของวันนี้นะครับนะ นี่ครับ มีคนเอาพระมาส่งนะครับนะ นี่ครับ คนเอาพระมาส่ง นะครับก็เลย ขอเช่าเขามานะครับ นะครับ ค่อนข้างหายากนะครับนะครับ นี่ครับ ตัวจริงเสียงจริงนะครับ นี่ครับดูสะดือนะครับดูคราบน้ำตาล ดูเกล็ดกระดี่นะครับ เกล็ดกระดี่เป็นรากผักชีนะครับนะเป็นมุ้ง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 นะครับ นี่ครับ นะครับ ดูง่ายครับอันนี้ดูง่าย นะครับค่อนข้างหายากนะครับนะ ถ้าอยู่ในมือ เซียนใหญ่ๆก็ประมาณ ต้องมีถึง 7-8 หมื่นนะครับ นะครับ เช่ากับผมสบายใจได้นะครับ ราคากันเองนี่ครับดู นะครับเหมือนรากผักชีนะครับ แตกนะครับเหลืองอมเขียว นะครับคราบน้ำตาลคราบขี้เบ้า ยังพอติดอยู่นะครับ นี่ครับข้างหลังดูง่ายนะครับนะต้องเป็นสะดืออย่างนี้นะครับนะครับต้องเป็นสะดืออย่างนี้นะครับ ดูง่ายจริงนะครับ พร้อมติดที่1นะครับ1องค์ นะครับ ขอภาพเพิ่มเติมได้นะครับขอภาพเพิ่มเติมได้ นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับขอคนพร้อมปิดนะครับนะขอคนพร้อมปิดนะครับ ชุดนี้เป็นราคาแบ่งปันจริงๆนะครับเป็นราคาแบ่งปันนะครับ ก็ชอบองค์ไหนทักทายเข้ามาแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมสันบางคลานไปก่อนครับสวัสดีครับ